ครับผมเนาะพี่น้องมื้อนี้ผมเกษตรพาเพลินเนาะคนเก่าคนเดิมนะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งข่าเด้อพี่น้องสวนข่า ข่าเด้อพี่น้องเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ เอ่อ ปลูกเนาะง่ายนะพี่น้อง แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านนะมีเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกข่าและก็การบำรุงรักษาให้ข่าเฮา ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะพี่น้องเนาะ ก็เพื่อเนาะ ประโยชน์อันสูงสุดแก่ผู้รับชมนะพี่น้องเนาะเคล็ดลับเลยหนึ่งเนาะปลูกข่านี่ถ้าต้นข่าเฮาเริ่มมีใบเหลืองเด้อพี่น้อง ให้เฮาตัด ต้นออกไปเลยเด้อพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเขาสิแทงหน่อใหม่คือแทงหลายขึ้นกว่าเก่าเป็นทวีคูณเด้อพี่น้อง พยายามเบิ่งให้ดีนะพี่น้องนี่เบิ่ง นี่เขาสิ แทงหน่อไปเนาะบ่ให้เกิดกอเป็นจุ่มเป็นจุ่มเด้อพี่น้องมันสิกระแทงไปเรื่อย ขยายแบบมันสิทิ้งระยะห่างเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ต้องรู้สูตรเนาะวิธีการดูแลเด้อพี่น้องบ่ต้องมี พิธีหยังหลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาบอกเคล็ดลับการปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ปลูกเป็นราคานะพี่น้องข่านี่มันมีเคล็ดลับเนาะในการปลูก เนาะเดี๋ยวผมสิบอกเลยเนาะครับ การปลูกข่าแต่ละครั้งนะพี่น้องก็ปลูกปกติทั่วไปขุดดินเอาหน่อไปวางนะพี่น้องก็ใส่ เอ่อดินกบนะพี่น้องแต่มันมีข้อห้ามอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ห้ามเอาตีนเฮาเหยียบอัดหน้าดินระหว่างที่เฮากำลังปลูกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นใบข่าแก่ผมตัดมากองไว้นะพี่น้องให้พี่เบิ่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็สามารถที่เอาไปเฮ็ดน้ำหมักเนาะไว้ฉีดพ่นเกี่ยวกับ เอ่อพืชเนาะ สวนครัวเฮาได้เนาะพี่น้องนะป้องกันแมลงอย่างดีเลย เนาะพี่น้องก็นี่ล่ะเนาะเคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นนี่ตอนที่เฮาปลูกนี่ห้ามใส่ตีนเหยียบอัดหน้าดินเป็นขาดมันเป็น สูตรเก่าแก่แต่พ่อแต่แม่เนาะโบราณเพิ่นบอกมา มันสิบ่ขึ้นเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องบ่เชื่อพี่น้องลองปลูกเบิ่งก็ได้เนาะ เออเอาที่ เอาที่เป็นมือกดแล้วก็อีกหลุมหนึ่งก็เอาเป็นว่าเฮาใส่ตีนเหยียบเบิ่งซี้นะมันสิบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ในที่สุดมันก็สิตายเนาะมันเป็นเคล็ดลับของเขาเลยเพราะฉะนั้นระวังก็แล้วกันเนาะย้านลืมซี้นะบางคนก็มักง่ายพี่น้องอืม ย้านข่าบ่เกิดเนี่ยใส่ตีนเหยียบอัดดินเนาะพี่น้องให้มันแน่นซี้นะ ปรากฏว่าในที่สุดมันสิบ่เกิดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเคล็ดลับเลยล่ะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบพระคุณทุกการรับชมนะพี่น้องนี่ ฝากไว้นำ